สวัสดีค่ะผู้ชมด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์น้องพอเด็กอัศวีค่ะ ในครั้งนี้จะไม่มี intro ให้ดูนะคะ แต่ว่าในครั้งนี้จะมาประจานอะไรนิดหนึ่ง มาค่ะ คือหนูจะให้ดูอะไรอ่ะ ขอหา คลิปนี้นะคะ ที่หนูลงไปอ่ะ โอเค เดี๋ยวดูกันนะคะ อันนี้เป็นอันเก่านะคะ ไม่ใช่อะไร แล้วมีคนมาทำเป็นว่าเด็กปัญญาอ่อน ส่วนอันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้เป็นเพื่อนหนูค่ะ หนูก็ตอบกลับไปว่า สวัสดีอะไร อันนี้หนูเขียนผิดนะคะ มึงอะเด็กปัญญาอ่อนไอสัตว์มึงด่ากูก่อนนะไอสัตว์ คลิปนี้มีคำหยาบขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าช่วยไม่ได้จริงๆ ถ้าด่าเพื่อนเลยอีห่า ถ้าไม่ชอบก็อย่าไปดูอีเด็กดอกเด็กเป็นโออีดอก โอเค ก็คลิปนี้ก็จะมาประจานให้รู้เรื่องเลยค่ะ ถ้าใครดูคลิปนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คือหนูทำคลิปอยู่ดีมีคนมาด่า สมมติท่านผู้ชมทำคลิปเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมถ้ามีคนมาด่าท่านผู้ชมจะคิดว่าอย่างไร ลองตอบมาดูกันได้นะ เพราะว่าเพื่อนหนูก็โดนด่าไปทีนึง คนเนี้ยสกุชชี่ชาแนล โดนด่าทีนึงไม่ใช่ทีนึงด้วย โดนด่าว่าอะไรมะ โดนด่าว่าอะไรนะ สงสารเด็ก สงสารเด็กไม่มีความจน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 อะไรไม่รู้อะนั่นแหละมันแทงใจดำแล้วเพื่อนหนูก็ตอบไปว่า มึงรวยตาย ซึ่งมันทำให้หนูคิดว่า มันทำให้หนูคิดว่า เกิดเขาตายไปอะเขาอาจจะเป็นเปรตก็เป็นได้ เขาอาจจะได้สำนึกผิดเขาอาจจะได้เป็นไปขอบุญคนอื่นก็เป็นได้ หรือไม่เขาก็แบบ เขาก็ อาจจะเกิดตายไปแล้วก็เกิดมาเป็นสัตว์เนรฉาน แล้วก็มีหรือไม่เขาตายไปเขาก็เกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิมแค่แบบสัดส่วนไม่ดีแบบกรรมเยอะคนยากจนคนพิการอะไรประมาณน่ะ เออเขาอาจจะเป็นอย่างนั้นอ่ะเพราะเขาทำกรรมในชาติน่ะ หนูกลัวจะแช่งเขาเลยนะ หนูกลัวจะแช่งเขาแต่หนูก็ตั้งสติให้ดี ถ้าผู้ชมทำบ้านถ้าท่านผู้ชมทำยูทูบอยู่ดีไม่คุ้มไม่ได้ ตั้งสติให้ดีๆเดี๋ยวเขากลายเป็นเปรตเองอะ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ก็ เดี๋ยวมันก็ได้รับกรรมเองอะ อือฮึ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแค่มาประจานเฉยๆว่า เออ คือแบบ มาประจานเฉยๆว่า อืม มาประจานเฉยๆว่า ถ้ามีคนมาด่าเราอะเราควรทำยังไง ก็แนะนำเลย ด่ามันกลับแล้วแล้วก็ไม่ต้องด่ามันอีก ปล่อยให้มันตายเป็นสัตว์เดรัจฉานเนาะเนี่ยแล้วมันก็ทำ YouTube ด้วยนะ แล้วหนูก็ไปคอมเมนต์มันคลิปหนึ่ง เป็นคลิปนี้ คลิปเกม Roblox เนี่ยเนี่ยโห นั่นอันนี้มันไม่ได้กรอบกัน คือแบบหนูเจ็บมาก เจ็บหืม แทงใจเรามากอะ ไม่อยากคิดคิดเลยว่าในชีวิตนี้จะมีคนมาด่า คือ ก็ไม่เป็นไรเกือบจะทำเลิกทำ YouTube อยู่แล้ว แต่ว่าใจแข็งเข้าไว้ แล้วมึงลงแค่สามวิดีโอมีคนติดตามหกคนอะ แล้วมันคิดมันพิมพ์ว่า นะ ช่องนี้มีไว้แคสเกนนะครับ แหม ทำไปแบบ พูดดี โถแล้วมาด่าคนอื่นเด็กปัญญาอ่อน แล้วมึงอะเป็นหมาที่มาหาคนอื่น ไม่รู้จักสดชัดสิ้น อีโดก ประจานให้รู้เรื่องเลย โอ้ แบบแบบทำพูดดี โห อย่ามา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  โถโถ อย่างน้อยกูก็มีบุญกันเหมือนเนื้อกันอะ โหคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะ ก็จะมาประจานเฉยๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะคลิปนี้มีคำหยาบมาก ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ